คลิปนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำการออกกำลังกายในท่า Upright Barbell Row นะคะจะเป็นการออกกำลังกายของกล้ามเนื้อ shoulder นะคะหรือกล้ามเนื้อหัวไหล่นะคะแล้วก็ trapezius จะเป็นหลังส่วนบนนะคะ set up ท่านะคะเราก็จะยืนกางขาออกระหว่างหัวไหล่แบบนี้นะคะ อุปกรณ์การเล่นของเราก็จะมีบาร์เบลนะคะ โอเคลักษณะคือการจับบาร์ ในมุมไม่กว้างนะคะก็คือลักษณะของ ระดับหัวไหล่เรานะคะ อยู่ระดับหน้าขานะคะแล้วก็ ยกบาร์ขึ้น ระดับอกนะคะประมาณอกไม่เกินอกบนนะคะ ลักษณะปล่อยบาร์ลงหายใจเข้านะคะหายใจออกยกขึ้นนะคะ โอเคพยายามล็อกศอกนะคะ ลักษณะการขึ้นนะคะศอกเราก็จะ กางออกนะคะ หายใจเข้านะคะ ปล่อยบาร์ลง หายใจออกค่ะยกบาร์ขึ้นนะคะยืดอกหลังตรงนิดนึงนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะเล็กน้อยนะคะ สามารถถ้าเรา มีแรงนะคะสามารถยกขึ้น มากขึ้นได้นะคะ โอเคหายใจเข้าลงค่ะ หายใจออกขึ้น โอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกมุมหนึ่งนะคะ โอเคหายใจเข้าลงนะคะหายใจออกยกขึ้นนะคะ บาร์จะอยู่ในระดับของหน้าอกเรานะคะไม่สูงเกินนะคะ ใต้คางเรานะคะศอกยกสูงขึ้น หายใจเข้านะคะลงแล้วหายใจออก ขึ้นนะคะ โฟกัสกล้ามเนื้อหัวไหล่นะคะ หายใจเข้าลงค่ะหายใจออกขึ้น